ย
โดน เอาตั้งคันตรงตั้งคันตรง โอ้โหโดดโดดคุณผู้ชมโดด
ดูด
นะฮะ
โอ้โห
เรียบร้อย
อู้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 
ใส่เสมอกันเลย
โล
นะฮะกำลังจะเดินทางเข้า บ่อกระพงนะฮะบ่ออะไรนะเจ๊
บอสนิทฟาร์มปลากระพง
ส นิทฟาร์มบางปะกงนะครับ ก็ตอนนี้ก็นะฮะมีเจ้าหน้าที่นะฮะได้ พาขึ้นซาเล้งไป ที่บ่อนะครับนะฮะ
โปรเฟก
ลงไปแปลง นะฮะเจ้าหน้าที่
โดนแล้วโดนแล้วครับเอาอัด อัดอัดมาทางนี้ อย่าให้เข้าไม้อย่าให้เข้าไม้ โดน ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน เอามาทางนี้อย่าให้เข้าไม้เดินเดินเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้นก็ได้ มันตักไม่ได้มาทางนี้
เรียบร้อย
ฮะคุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
นะฮะ ตัวแรกมาแล้วนะครับเนี่ยฮะ เป็นไงบ้าง
ได้อยู่
ยังไงโดนแล้วเหรอโอ้โหสีนี้กินดีนะฮะโอ้โห นะฮะโดดเลย อัดมา ระวังหักระวังขาด
คัน
โอ้โหโดด
คัน
โดด
ขันดังแปะเลย
ขันนักเป๊ะ
นี่
หายใจเย็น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  เย็น
หูตัวใหญ่
ตัวใหญ่ งัด งัดอย่างเดียว เข้ายัง
ไหน
เดี๋ยว
น่าจะเข้าตรงนี้
ยังอยู่ไหม
อยู่
ออกยัง เดี๋ยวก่อน
ไม่ออก
นะ เข้าไม้แล้วคุณผู้ชม
โอ้ย
นั่นหักขาดหน้าเรียบร้อย โดนโดนตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
ใหญ่ โอเคงัดตรงงัดตรงงัดตรง งัดตรง นั่นแหละงัดตรง มามามางัดตรงเร็วมาให้ทันปลา งัดตรง เรียบร้อยนะฮะตัวนี้รอดหวุดหวิดนะครับ
เอาทันก็คือทันไม่ทันก็คือเข้าตัว แต่ตัวใหญ่
โดน เอาตั้งคันตรงตั้งคันตรง โอ้โหโดดโดดคุณผู้ชมโดด
ดูด
นะฮะ
โอ้โห
เรียบร้อย
อู้อู้อู้
ใส่เสมอกัน
ปลาแข็งแรงอ่ะ โดดดีเลย
โดนหน้าแพ้เลย เฮ้ย
เหมือน
เอาเร็ว
อุ้ยตัวใหญ่ ตักกล้องตักไม่ทันอ่ะ
เรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้ ตัวนี้ชุลมุนมากตัวนี้ใหญ่จริงๆนะฮะ
เอ้ย
คันตรง นะฮะ โอ้โห มาตัวนี้จะรอดหรือไม่รอดมาลุ้นกันดูนะครับคุณผู้ชมจะเข้าไม้ไหมจะเข้าไหม เรียบร้อยนะฮะโอ้โหตัวนี้
หลุดพร้อม
แน่นอนแต่มีตัวไม่ใหญ่มากนะครับ
นี่ จะให้ตากล้องเอาไปเก็บแล้ว
โดนหรือยัง
โดนแล้วหลุดแล้ว
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยตัวใหญ่มาก
ฟองเลยอ่ะเอ้
อุ้ยโดน
ยตัวที่สอง
โอ้ย เอาตั้งคันตรงตั้งคันตรง ตั้งคันตรง นะฮะ
เอ้ย
โอ้ยคุณผู้ชม ตั้งคัน นะฮะ
ปลามาสู้ เอ้ยหลุด
เรียบร้อย เอาเข้าสวิงพอดี นี่ไงนะฮะเข้าสวิงพอดีครับคุณผู้ชม
โอเคนะ
หมุนเนียนๆหมุนเนียนๆหมุนเนียนๆ โอ้โหหลุด
หลุด
หรือขาด
หรือไม่หลุด หรือจะมีเบิ้ลไหมเบิ้ล
ตั้งคันตรง คันตรง นะ โดดไหมโดดไหม
อุ้ย
อย่าให้หลุดอย่าให้มาทางนี้อย่าให้มาทางนี้ ตั้งคันตรง
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ก็ตัวใหญ่ไซส์โตอุ้ย2 โลขึ้นนะฮะ 2 โลขึ้น
2 โล
อ่ะ
ครบแล้วกลับบ้านได้ สรุปปลาครึ่งชั่วโมงของเรานะคะปลากระพงบอสนิทฟาร์มปลากระพง ได้ทั้งหมด
กี่ตัว
8 ตัว
โอ้โห8 ตัวนี่กี่โลแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ น่าจะ15ได้
15 โลเลยเหรอ
15เพราะว่ามีตัว2 โลกว่าด้วย
ไหน
นี่ไง2 โล 3 โลข้างล่างอ่ะมีอยู่ 2-3 ตัว
อ่ะ
นอกนั้น 2 โล
รู้ สึกยังไงวันนี้มาตกปลากระพง
โอ้ยดีใจค่ะ เป็นปลาที่ตกสนุกแรงดีแล้วก็ ตีปลายางไม่ง่ายนะเพราะว่ามันเบาสำหรับข้อมือผู้หญิงเนาะ คล้ายๆกบยาง แค่นี้ก็สุดยอด
โอเคครับ